ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MINDAR NAMEK กันนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดก้าก็จะมารีวิว skin หรือว่า ผิวสำว้าวนะคะ อยากจะพาทุกคนไปรีวิวดูนะคะ ว่าร้านไหนที่แบบผิวสวยบ้าง นี่ก็คือที่เอดีใส่นะ ก็จะเป็นร้าน ร้านนี้เลย เดี๋ยวนะ เฮน่านะคะ ก็จะเป็น skin ร้านเฮน่า ชื่อก็ของซี skin ร้านเฮน่า แล้วเอดีก็จะพาทุกคนไปส่องร้านอื่นนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีประมาณแปดร้าน แปดร้านที่มี skill สามว้าวที่เอดีรู้นะ ส่วนร้านเพิ่มเติมอีกถ้าเอดีรู้ก็จะมา รายงานแจ้งไว้ที่หน้าเฟซเอ่อหน้า YouTube ไว้ให้นะ ร้านที่หนึ่งก็คงจะเป็นร้านของ เวอร์ เวอร์โก เนีย ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็พิมพ์ตาม ไอ ดี ได้เลยนะ แล้วก็ search หา แล้วเราก็กดไปที่สามขีด แล้วก็คลิกไปที่ Moment อันนี้ก็คือสำหรับ skin ผู้หญิงนะคะ ไปที่ skin makeup และเราก็จะเจอ skin สำว้าวแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวเอดี้ใส่ให้ดูนะ นี่ skin นี้ สำว้าวอมชมพู ตามนี้เลยนะ ส่วนแก้มของเราก็จะอมชมพูไปด้วย อืม แล้วเราก็จะมาลองใส่ skill ถัดไปนะคะของร้านเวอร์โกเนียนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า นี่ ก็จะสำว้าวแบบนี้ ไป skill ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ skin skin ไม่ใช่ skill กรุณารอสักครู่ แล้วก็ skin ถัดมาของร้านเวอร์โกเนียอีก skin หนึ่งก็จะเป็นคาวาอิคาวาอิ skin แบบพอนะคะ พอ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าอีกนะ อ่านว่า นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ดูผิวสำวาวทุกคน <laughs> ตายแล้ว YouTube จะแบนไหมเนี่ย แล้วไปเราไปร้านที่สองกันค่ะ ก็จะเป็นยี่เอ่อสิบเอ่อยี่สิบสี่ J A M Jam ยี่สิบสี่ Jam ก็จะเจอผิวสำวาว สกรีนนี้ Q Skin วี หนึ่ง นี่คือ Q Skin วี หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นสกรีนผิวสำว้าวแบบนี้ สำว้าวแบบแบบผิวแทนนะคะ ผิวคล้ำ อันนี้ก็คือสกรีนผิวคล้ำเหมือนกัน ลองใส่ดู โอ้โห มันเรียกว่าลำนะอันนี้ <laughs> ผิวลำเลย อ่า เราไปสีผิวถัดไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ Korea Go เอ บี เอส วี หนึ่ง ซึ่งจะเป็นสกรีนผิวขาวสำหรับคนเกาหลี สไตล์เกาหลีหน่อย ผิวสาวเกาหลี ถัดไปก็จะเป็นตามนี้เลย สกรีนตามนี้เลย นี่สำวาว Korea Go เอ บี เอส ก็ประมาณนี้ อันนี้จะไม่ส่ำเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นว้าวมากกว่า อันนี้จะเป็นว้าว เรามาร้านถัดไปค่ะ ไปร้านของเวนเน่ เวนเน่หยี เวนเน่หยี นี่แล้วก็จะเจอสกินแบบนี้ อันนี้คือสกินที่เอดีซื้อแล้วนะ Hub Rose วี วัน Q สกิน อันนี้คือเอดีซื้อแล้วนี่ อันนี้ก็ส่ำวาวเหมือนกัน นี่จะมีกล้ามด้วย นี่จะมีกล้ามด้วยนะทุกคน นี่อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เอดี้ไม่ ไม่สามารถให้ดูได้อะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด นี่ นี่มาดูกล้ามกันนะคะ นี่เอดี้ก็จะมีกล้ามนะคะ ดูกล้ามทอง ไม่เห็นกล้ามอีกแล้ว เนี่ยสำเบามากอะ เนินนม จะมีกล้ามท้อง กล้ามท้อง อันนี้ก็กล้ามท้องเหมือนกัน ก็มีเหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกคนมาส่องดูนะคะ แล้วเราก็จะมาดูร้านถัดไป ร้านที่สี่ ร้านนี้เลย อย่านะ นี่ก็สำว้าวเหมือนกัน จะส่วนมากจะเป็นแบบอมชมพูหรือว่าเป็นสีครีม สำแบบครีม ผิวเค้กประมาณนั้น เหมือนผิวเค้ก นี่ เนียนเลย เนียนกริบ เนียนแบบขนมเค้ก เห็นได้เหมือนแบบสีขนมนะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้เอดี้ซื้อแล้ว นี่ก็จะมีสกรีนผิวขาวด้วย เรามาร้านถัดไป ร้านของ เอ่อ โฟตี้ สกรีนนี้โฟตี้ก็จะมีร้านของ โอ้ ส่ำว้าวมาใหม่ทุกคน เพิ่งรู้ เพิ่งเห็น กดไว้แล้วล่ะ จะเป็นหน้าว้าวมากกว่า หน้าสำว้าวมา มาลุ้นกันว่าหน้ามันจะสำว้าวไหม ดูหน้าว้าวมาก ว้าว ว้าวทั้งตัว เดี๋ยวนะ นี่มันว้าวทั้งขาเดียว ว้าวเกินไป โอ้ยทุกคนว้าวอ่ะ เอ้ย ว้าวมากอ่ะ มือว้าวอ่ะ สงสัยมันต้องว้าวทั้งตัวเลย ถ้าเราถอดชุดกับกระโปรงออก <laughs> ป้าที่ทอ <laughs> โคตรว้าวเลยอ่ะ มันต้องซื้อ ไอ้ดีจะซื้ออันนี้ เนี่ยจะซื้อให้ดูนะ นี่ ไม่ยอม ต้องเอา <laughs> ต้องเอา เดี๋ยวเลื่อนดูก่อน อย่าบอกนะ เจออันดีกว่า นี่ อันนี้คือเอดี้มีแล้ว อันนี้ก็ว้าวมาก ว้าวเหมือนกัน อันนี้เอดี้แจกไปแล้วนะคะ ในคลิปก่อนๆที่เอดี้แจกนะ ก็จะแจกไปแล้ว นี่ เห็นไหมสามว้าว แต่ว่าอันนี้คือเจ๋งอะ อันนี้นี่ อาร้านไปร้านถัดไปของเฮน่านะคะ เฮน่า นี่เฮน่าก็จะมีร้านสำวาวเหมือนกัน เฮน่าหรือว่าเนน่า เนน่า นี่ทุกคน อุ้ย อันนี้คือร้านนี้ดีนะคะ ร้านนี้ขอยกยกให้ เป็นที่สองของสำวาวเมื่อกี้ สวยมาก มาเราไปร้านถัดไป อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคนไปมุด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  มุด มุดสอบมาด้วยกัน นี่สำบาวทุกคน เพียบเลย แต่ก่อนมีแค่สองสามสกรีน แต่เดี๋ยวนี้ เยอะ มีหลายร้านที่เขาทำ แล้วเราก็จะมาร้านถัดไปนะคะทุกคน <laughs> เราจะมาร้านของ วาย ยู ซี อี แอล หรือว่าร้านของมามาซิต้านะคะ หน่อย นี่อุ้ย คือว่าดูทุกคนสวย <laughs> เนี่ยคืออมชมพู คิวคาวาอิแต่มันจะเป็นติด เอ พี นะคะ สำหรับคนที่มี เอ พี เท่านั้นที่จะมองเห็นหรือว่าใส่ได้ นี่อมชมพูมาเลย เนี่ย <laughs> ทุกคนใครอยากได้แบบอะไรแบบ โป๊ะๆนะก็มาตานี้เลย อ่าแบบนี้อ่ะแต่นี้จะเป็นคนผิวแทนมากกว่า อ่าทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ร้านร้านของผิว ผิวสำวาวนะคะ ให้ทุกคนมาส่อง ไปส่องแล้วก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทุกคนกดไลค์กดติดตาม กด subscribe หรือว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆ มาดูกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมนะคะ เท่าไหร่
อันนี้บ่มีเนาะอันนี้เนาะ
บ่มีจ้ะ
เท่าไหร่นี่
ตัวนี้นี่บ่สองแสนห้า
สอง